ล่าสุดพี่น้องคะทางด้านแฟนคลับ FC ของต้นข้าวสุปรียาออกมานะคะคอมเมนต์ตอบกลับคอมเมนต์นี้ โอ้โห พี่น้องคะยายสิทธิ์เข้าไปอ่านเบิ่งแล้ว ก็ไม่สมควรอย่างยิ่งหรอกพี่น้องคะที่สิออกมาตัดสินคนอื่นด้วยความคิดเจ้าของตัดสิน100%ด้วยนะค่ะ เพราะว่าคอมเมนต์นี้พี่น้องคะทำเอาแฟนคลับ FC ของน้องต้นข้าวนะคะ ออกมาพูดถึงเยอะแยะมากมาย ได้มีคอมเมนต์นะคะ จากบุคคลท่านหนึ่งค่ะ ที่ออกมาคอมเมนต์นะคะ ไม่เปิดเผยตัวตนด้วยนะ ไม่เห็นรูปภาพหน้าโปรไฟล์แบบชัดเจนนะคะ ออกมาพูดเกี่ยวกับน้องต้นข้าวแบบนี้ค่ะ บอกว่าน้องเป็นทอม100%ตั้งแต่ก่อนไปดวลเพลงแล้ว ตอนนี้น้องกำลังเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง สังเกตจากคำพูด น้องจะพูดว่าครับผมนะฮะ ประมาณนี้แหละ ขนาดย่านีกับครูนิวยังเรียกว่าไอ้ข้าวเลย ว่าซ่านพี่น้องคะ อีหยังของคุณเนี่ย อะไรของคุณเนี่ย ออกมาพูดแบบนี้ น้องจะเป็นอะไร ไม่ใช่เรื่องแปลกพี่น้องคะ คนที่เพิ่นชื่นชอบต้นข้าวสุปรียาไม่ได้เลือกว่าน้องจะเป็นอะไร ตอนนี้แล้วก็ออกมาฟันธงว่าน้องเป็นทอม100%จะเป็นทอมเป็นหญิง ขอให้เขาเป็นคนดีทำมาหากินไม่เบียดเบียนใครนะคะ ว่าน้องเป็นเด็กดีมากๆก็แล้วกัน เป็นคนที่บ่ว่าสิเป็นครูบ่ว่าสิเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจ ให้ความเป็นเด็กที่กตัญญูรู้คุณมากๆ เป็นเด็กน้อยที่มีความพยายาม เป็นเด็กน้อยที่สู้ชีวิตมากๆ แล้วน้องจะเป็นอะไรไม่ใช่เรื่องแปลกพี่น้องคะทุกมื้อนี้โลกเขาเปิดกว้างแล้ว จะเป็นทอมเป็นเกย์เป็นอะไรเป็นได้หมด พี่น้องคะแล้วซุมื้อนี้ไผกะซ่างพี่น้องคะบ่ได้หมายถึงว่าน้องต้นข้าวเด้อยายสิทธิ์พูดภาพรวมว่า เป็นอะไรก็ได้ เปิดเผยตัวตนออกมาเลย เป็นตัวตนที่แท้จริงแฟนคลับ FC เขารับได้หมดนะคะ อย่างน้องต้นข้าวจะเป็นอะไร แฟนคลับ FC ที่รักน้องก็รักเหมือนเดิม แต่คนที่ไม่รักทำยังไงก็ไม่รักหรอกพี่น้องคะ ข้าวทำไมชอบไว้ผมสั้น ก็น้องเป็นนักเรียนอยู่พี่น้องคะผมสั้นผมยาวมันก็ไม่เกี่ยวกันเลยน้องมักทรงใด มันไม่ใช่เรื่องแปลกพี่น้องคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ พี่น้องคะคอมเมนต์แบบนี้ก็ถือว่าแย่นะคะ พี่น้องคะแล้วแฟนคลับ FC ของน้องต้นข้าวก็ออกมาคอมเมนต์ตอบกลับเยอะแยะมากมายเลยพี่น้องคะบอกว่า เป็นทอมก็ดีจะได้เป็นที่รักของพ่อแม่คนเดียว ไม่ต้องปวดหัวเนาะไอ้แก้มปองว่าซั่นพี่น้องคะเป็นอะไรก็รักหมดใจเลยจ้า นี่แฟนคลับของน้องต้นข้าวบอกเลยน่ารักมากๆค่ะ เป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นคนดีมีแต่คนรักในประเทศไทยก็พอแล้วจ้ะจบเนาะว่าซั่นแม่นพี่น้องคะเป็นอีหยังใดเบิด แล้วน้องต้นข้าวเนี่ยเขาเป็นคนเก่งคนกตัญญูด้วย เป็นอีหยังก็ได้พี่น้องคะขอให้น้องทำมาหากิน และเป็นคนที่เบิงแง่งครอบครัว ยาด้วยนะคะ เป็นอะไรก็รักต้นข้าวน่ารักมากค่ะนะคะพี่น้อง เป็นอะไรก็ได้ครับ ยังไงก็น่ารักอยู่ดีจ้า ลูกสาวต้นข้าวน่ารักเก่ง สะกดคนดูหน้าเวที ดีมากๆเลย ขอบอกดีกว่าผู้ใหญ่บางคน อีกครับ ไหวพริบดีๆ มากๆ ชอบชอบชอบรักรักรักขอให้น้องเป็นตัวของตัวเองบ้าง และเป็นเด็ก ร้องเพราะก็ชอบมากๆแล้วสันพี่น้องคะให้ดูที่ผลงานครับ อีกอย่างเป็นเด็กดีของพ่อแม่ก็พอ แม่นค่ะ แม่นอีหลี น้องจะเป็นอะไรมันสิทธิของน้องเลย ไม่สมควรที่จะเอาเรื่องส่วนตัวของคนอื่นออกมาคอมเมนต์แบบนี้นะคะ พี่น้องคะระวังนะครับ ตอนนี้น้องมีกระบี่มีดาบวงพระจันทร์ล่าสุดสะพายปืนแล้วด้วย อย่าทำให้น้องขุ่นใจนะครับฮ่าฮ่าฮ่าว่าสันพี่น้อง ทำไมผู้หญิงชอบผมสั้นไม่ได้หรอ เนาะเนี่ยพี่น้องคอมเมนต์ยังบอกพี่ยายศรีเลยว่า เป็นอย่างน้องสิมักผมสั้นผมยาวก็เอามาเป็นประเด็น ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องเอามาจับจ้องหรือว่าเอาเป็นเรื่องที่เราต้องเอามาเป็น ประเด็น ยกขึ้นมานะคะสำหรับน้องต้นข้าวสุปริยาแล้วน้องเป็นคนมีความสามารถพิเศษหลากหลาย แล้วน้องเป็นคนที่ บ่ว่าสิเป็นลุคใดเด้อพี่น้องสังเกตเบิง ไม่ว่าจะเป็นลุคไหนสไตล์ไหนน้องต้นข้าวเอาอยู่หมดน้องเป็นคนที่มีโครงหน้าที่สวยงามมาก ตากลม จมูกโด่ง ปากสวย ต้นข้าวสุปริยาบอกได้อย่างเดียวว่าน้องเป็นเด็กที่น่ารักมากๆ ฟันยังสวยเลยพี่น้อง แขวน้องยังสวยเลย ยิ้มออกนี่เป็นอีหยังที่โอ้โห ยิ่งสายตาน้องต้นข้าวเวลาที่น้องร้องเพลงแล้วก็ ชายตาหาแฟนคลับ FC เนี่ย ใจละลายยายสิทธิ์ขอบอก เป็นเด็กที่มีเสน่ห์มากๆนะคะสำหรับคนที่ คิดแค่จะออกมาคอมเมนต์แบบนี้นะคะ คือมันไม่สร้างสรรค์ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ก็ผ่านๆไปมั่งก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาขึ้นมาออกมาคอมเมนต์หรืออะไรทำให้ เรื่องแบบนี้หรอกคนรักเขาเขาไม่ได้สนใจของคุณหรอก แต่อย่ามาทำให้เป็นประเด็นเลยนะคะ คนที่เขารักน้องเขาไม่รักที่จะเป็นเพศไหนนะคะเขารักที่เป็นตัวตนของน้อง แล้วน้องก็เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีมาก พูดกับแฟนคลับ FC ทางด้านหน้าเวทีได้อย่างน่ารัก ต้นข้าวสุปรียาถือว่าเป็นเด็กน้อยที่มหัศจรรย์มากๆ เป็นเด็กน้อยที่มีความสามารถหลากหลาย เป็นเด็กน้อยที่มีความพิเศษในตัวเยอะแยะมากมายค่ะพี่น้องคะ แล้วสำหรับน้องต้นข้าวแล้วนะคะยายสิทธิ์บ่แปลกเลยว่าทำไมน้องถึงเป็นคนร้องเพลงเพราะทำไมน้องถึงเสียงดีขนาดนี้ยายสิทธิ์บอกไปพ่วงเอาพ่อเพิ่นเขามานำก่อนเมื่อนั้นยายสิทธิ์เขาไปเห็นพ่อเพิ่นดีดกีตาร์ร้องเพลงพี่น้อง โอ้โห ไม่ธรรมดาพี่น้องคะถอดพ่อมาเต็มๆเลยยายสิทธิ์ยอมรับเลยว่า คุณพ่อของน้องต้นข้าวสุปรียาร้องเพลงเพราะมากๆพี่น้องคะไม่แปลกเลยที่น้องต้นข้าวมีน้ำเสียงที่เสนาะมีน้ำเสียงที่ไพเราะ ขนาดพ่อเพิ่นร้องเพลงโอ้โหพี่น้อง เป็นอะไรที่น่าคือทึ่งมากอะ่ะยายสิทธิ์ว่ามันเปิดแผ่นที่ไหนได้ร้องสดๆพี่น้องใส่กีตาร์ตัวเดียว นี่คือสายเลือด นี่คือเขาเอ่นว่า ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นพี่น้องคะถือว่าเป็นความสุดยอดของครอบครัวนี่พี่น้องคะแล้วตอนนี้นะคะสำหรับต้นข้าวสุปรียาก็ถือว่าเป็นศิลปินเด็กที่มาแรงมากๆในตอนนี้ ใครๆทั่วฟ้าเมืองไทยนี่รู้จักต้นข้าวสุปรียาหมดเลยนะคะ คนที่เขาชอบเขาชอบหมดไม่ว่าน้องจะเป็นอะไร ชื่นชอบในผลงาน ชื่นชอบในตัวตนของน้องที่น้องเป็นน้องนะคะ พี่น้องคะฝากแฟนคลับ FC ของต้นข้าวสุปรียานะคะเยซิเซอร์มันว่าไม่ว่าน้องเป็นอะไรเขารับได้หมดเขารักของเขานะคะ ถ้าคุณคิดว่า คุณไม่ชอบต้นข้าว คุณไม่ต้องออกมาคอมเมนต์ก็ได้นะสำหรับน้องต้นข้าวมีแฟนคลับ FC ทั่วฟ้าเมืองไทยค่ะ ขอให้น้องต้นข้าวสุปรียา สู้ๆ เชื่อมั่นว่าเด็กน้อยคนนี้เป็นเด็กฉลาดอยู่แล้ว สามารถเอาตัวรอดกับกระแสดราม่าได้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับต้นข้าวสุปรียาเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ